เอาอะไรครับ เอาอะไรเนี่ย
ได้มาก้ามาบังไว้ครับ
โอ้แม่เจ็บแม่เจ็บ
จ่ายทะลุไปให้บริษัทแต่ก็เกินไปครับ
อะไรลูก ไหน ขออะไร ขออะไร
วิ่งไปแล้วครับแต่
ปากก้าเอาอะไรครับ
ให้น้ำหนักไม่ได้ดูประตูขึ้นนำ
เอาอะไรครับ ไหน ไหน
มาสวยนะครับ
โอ้โอ้
สุดท้าย ดีครับ แต่
เอาอะไรอะลูก
เขาก็ตัดสินใจได้ดีครับ
มีตัวเกิน
ยิง
อะไร
ที่ไม่ถนัดแต่ก็ยิงได้เด็ด
เอาอะไรอะ
บอลเข้าข้อเต็มๆครับ
ตัวนี้ไม่ยอม
แคเมรูนก็พลาดทำครับประกบทางครับให้บุกไกลเข้าไป
เคลียร์ เคลียร์แม่ก่อน ขอก่อน ขอก่อน
บอลขึ้นมาครับแคเมรูน
ขอก่อน เร็ว ขอเร็ว
บอลโดนโรดิเกอร์ออก
ขอเร็ว
เจองานหนักครับอุโกบอส
เอานี่ขอ
อย่างนี้พลิกยากเลยครับ
ขออะไรล่ะลูก พี่ไม่เคยสนใจอะไรเลย ดูท่านั่งสิ
ขึ้นไปว่า
แม่ไม่สบาย
ปัญหาของแคเมรูนคือ
แม่ไม่สบาย
เปิดบอลขึ้นไป
แม่ไม่สบาย
รับส่งแบบไม่แม่นครับ
อะไร อะไร
แก้ครับยาว
อ๋อ ขออะไรล่ะลูก
สกัดไว้ได้
แม่ไม่เข้าใจภาษาหมา
แจ็คสัน จ่ายมากับทิโมแวร์เนอร์
แม่ไม่เข้าใจภาษาหมา วัดก็อยากได้อะไร
ลูกนี้ไม่ดีพอครับออกนอกกรอบไปเยอะตัดสินใจดีครับ
หืม
ทิโมแวร์เนอร์นี่ครับรับบอลมาเจอเอเจนซีขวางครับ
ไหนลูก ไม่ได้ยินเสียง เอาใหม่
เอซีขวางอยู่
<coughs> แม่ไอ
เข้าในแล้วยิงด้วยซ้ายครับหลุดออกนอกกรอบไปเยอะครับ
อ๋อ เอาอะไรลูก
แคเมรูนหลังจากตกเป็นรองแต่
โอ้
นี้ก็ต้องพยายามเดินหน้าบุกแล้วล่ะครับ
โอ้ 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 เคลียร์เคลียร์ขออะไรล่ะนะ
ออกพิซซ่า จ่ายกลับมาให้มาที่บาส
บอกแม่สิ ขออะไร ขอหนม กินข้าว
คือเปิด
กินข้าวไหม
ไม่ค่อยรู้กันกับเพื่อนครับเปิดอย่างนี้อาบูบาก้าก็
กินหนม หนม กินหนมหรือเปล่า
ขึ้นบอลขยับไป มักจะต้องให้ไปอาบูก้าไม่วิ่งครับคู่นี้ก็เล่นด้วยกันบ่อยครับในทีมชาติประสานงานกันกับบาโคคอฟ
อ๋อเนี่ยเนี่ย เนี่ยคนอยากกินเนี่ย ฮะ
อาบูบาก้ามูกองโก้ครับที่จะไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่
<laughs> นะ เดี๋ยวแม่ไปเอาให้เนาะ เอาให้เนาะ เอาให้ไหม
มีตัวสำรองนี่จะมาอุดหนุนร่างกายได้นะครับแคเมรูนอาจจะต้องมีการเปลี่ยนครับถ้าเกมไม่ดีขึ้นครับ
เอาหนมนะลูกเนาะ วัดก็เอาไหมครับ เอาไหมครับ โอ้โอ้ วัดก็เอาไหมครับ เอาไหม เอาหรือเปล่า
เตะมาทัศนะ
ไม่สนใจละ ไปละ โอ้ มีลูกอ้อน มีลูกอ้อน โอ้ มีลูกอ้อน โอ้ มีลูกอ้อนนี่
แล้วก็อาจจะได้